And on to Pele.
เปเล่คืนมาที่ยวนครับลูกนี้โอ้โห โคตรสุดนะครับยวนครับลูกนี้
To believe that he
นี่เพื่อนๆแท็กติกที่เราปรับมานะครับ
brilliant.
นักเตะยิงได้แบบนี้คือสุดมากครับเพื่อนๆเกือบครึ่งสนามครับลูกนี้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับก็ประวัตินะครับเพื่อนๆเพิ่งชนะหนึ่งร้อยสี่มานะครับล่าสุด แล้วก็ชนะหนึ่งร้อยสองนะครับเสมอกับหนึ่งร้อยสาม เทคนิคอันนี้เนี่ยผมยังไม่แพ้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปกดดูอีกสักหนึ่งเกมนะครับ ว่าเทคนิคที่ผมปรับมาเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมนะครับ แต่รอบนี้เจอของแข็งด้วยครับเพื่อนๆ โอ พี อาร์ หนึ่งร้อยสี่นะครับแต้มหกแสนกว่าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวไหม
Well, the weather forecasters promised us an agreeable ball, and that's exactly what we've got.
สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง แนวโดนะครับโอ้
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
โห เต็มทุก ตำแหน่งนะครับเพื่อนๆ
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
เจอ กับ สี่สามสาม Attack นะครับ เดี๋ยวมารับชมกัน
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
เราดูมาที่ครับ
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
เดลเปโลครับ ซีดาน เวลามาที่เดียว ฟิมปงลูกนี้
Which of these teams has the right attitude today
ซัมบอต้าได้ครับ จ่ายมาที่ชิโนล่าแทงให้ยวนครับลูกนี้
is the big question.
ยังไม่ได้นะครับ
Read it well.
เวลาครับ เข้ากลางมาที่กุลิตตอกส้นลูกนี้เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ
Pele.
ไปเล่ลูก นี้ตักมาให้ชิโนล่า
And a tidy ball.
แล้วโอ้โหเกือบไปนะครับ ลุดกุลิตครับ ไหลมาที่ยวนครับ
Johan Cruyff.
เดลแทงลูกนี้ ยังสอนไว้ได้นะครับบอลที่เปเล่ครับตักลูกนี้
Zambrotta. And he read it well.
เสียบอลเลยครับเพื่อนๆซีดานครับ ไหลมาที่โรนลโดจ่ายพลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Carvalho.
ตอนนี้ต่างคนต่างจ่ายพลาดนะครับ
David Ginola.
เปิดมาลูกนี้ที่เปเล่โมงชงมาเวียร่าแทงลูกนี้หลุดเลยครับเพื่อนๆองรีองรียิงโอ้โหเรียบร้อยครับ
Now with Pele. Goal in this contest.
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับจังหวะนี้ ชิโนล่า นะครับเปิดมา
As you can see, he hits this with
ให้เปเล่โมงชงมาที่เวียร่าแทง
just look at the
หลุดนะครับองรี
so athletic. That's a dynamic strike.
แล้วเท้าขวาลูกนี้ไม่พลาดครับ นำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ หยวนครับแทงลูกนี้เสียครับ เราเก็บได้อีกครั้งหนึ่งครับองรี มา ที่คาร์ลอสอาบาโต
Carlos Alberto has it.
อาบาโตเปิดมา เสียบอลครับ
Virgil van Dijk.
ซีดาน
Del Piero.
มาที่เดลเปโลแทงลูกนี้ ได้ลุ้นเลยครับโรนัลโด
Ronaldo.
โรนัลโด เสร็จ
He read the situation defensively and did his job.
นะครับ โอ้ โห ถือว่า tackle ได้ดีนะครับตะกี้กาลอสซาบาโต
Henry. Pele.
ไปเล่จ่ายพลาด ครับ
Well, nothing comes of it.
มาดีนี่ซีดาน มาที่โรนัลโด
Ronaldo striding forward with confidence.
โรนัลโดไหลเข้ากลางมาที่เดลเปโลลูกนี้หยอดมา
Well, a top-notch piece of defensive judgment.
ยังเคลียร์ไว้ได้ครับเพื่อนๆ โดนถมหนักเลยนะครับจังหวะนี้
That is that for the first half here.
โอเค ครับ ได้ลุ้นต่อในครึ่งหลังนะครับ
Well, as they get the ball rolling again,
บอลที่เวล่าครับ
interesting to see how this second half pans out.
ไหล มาที่คาร์ลอส อาบาโต ชิปมาที่องรีลูกนี้ยังได้อยู่นะครับ
Henry. Thierry Henry.
องรีคืนเสียบอลครับ ก็จ่ายบอลผิดพลาดค่อนข้างบ่อยนะครับเพื่อนๆ
Gullit. Ruud Gullit. Del Piero.
เป็นเรื่องปกติของแพทนี้นะครับ เด ลเนี่ยจ่ายพลาดหลายครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆโรนลโดแทงมาลูกนี้สวยเลย
Now Cruyff. Cristiano Ronaldo.
ครับฟิมโป้งปาดมาลูกนี้
Showing good patience.
โอ้โห
And that's going to roll all the way through.
โคเบลยังยืนตำแหน่งได้ดีนะครับแล้วก็รับไว้ได้ โด่งมาลูกนี้ฮะองรี
So a half an hour remaining.
องรีมาที่เวล่า
And on to Pele.
เปเล่คืนมาที่ยวนครับลูกนี้โอ้โห
It's a goal! A tremendous strike!
โคตรสุดนะครับยวนครับลูก นี้
Hard to believe that he elected to take on that shot.
นี่เพื่อนๆแท็กติกที่เราปรับมานะครับ
Absolutely brilliant.
นักเตะ ยิงได้แบบนี้คือสุดมากครับเพื่อนๆเกือบครึ่งสนามครับลูกนี้
What a strike that is from
สองศูนย์ นะครับโอ้โห มีลุ้นแล้วนะครับเกมนี้
So underway once more at two nil the lead here.
ไม่ใช่ เรื่องง่ายนะครับที่จะชนะทีมเต็มขนาดนี้
Alessandro Del Piero.
เปเล่ไหลมาที่ชิโนล่าหยอดมาลูกนี้องรี
Ginola.
ไม่ทันนะครับ
Gullit.
ซีดานจ่ายพลาดอีกครั้งหนึ่ง คือมาที่โกเบล
Well read by Carvalho.
เตะขึ้นมานะครับ เวล่ามงไปเข้าทางคุลิต จ่ายพลาดอีกแล้วครับเพื่อนๆ
Straightforward for the keeper.
โกเบลโด่งมาฮะจังหวะนี้
Patrick Vieira.
เรายังเก็บได้นะครับมานี้นี่
Maldini. Pele.
เปเล่ไหลมาที่องรี หยอดมาลูก
Well, we're inside the final ten minutes in this one.
นี้ เวียร่า
Paolo Maldini.
คืนมาที่บาวดีนี่
Gullit.
กูลิตครับ นาทีแปดสิบห้าแล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว
It's with Del Piero. And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
และเดลก็จ่าย พลาดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆ
David Ginola.
ชิโนล่าครับ
Ginola.
เปิดมาลูกนี้
Sound piece of goalkeeping.
โกเบลรับไว้ได้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เราชนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ สองศูนย์ นะครับ โอ้โห เทคนิคเราถือว่าดีเลยนะครับเพื่อนๆ ชนะ หนึ่งร้อยสี่ถึงสอง ครั้งนะครับ บวกมา หนึ่งหมื่น นะครับเกมนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังเกมกันนะครับ เอ็ม วี พี เกมนี้เป็นนองรีนะครับเพื่อนๆ หนึ่งประตูนะครับ เปเล่เราได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับ จ่ายบอลพลาดไปสามครั้ง ยวนครับก็จ่ายบอลพลาดนะครับ ชิโนล่าจ่ายบอลพลาดไปสามครั้งเหมือนกันนะครับ ทีมฝั่งเขานะครับ เดลพิโลเนี่ยหนักเลยนะครับเพื่อนๆ จ่ายบอลพลาดไปหกครั้งนะครับ ก็มีแค่วีล่านะครับ ที่จ่ายบอลดีทั้งสองฝ่ายเลย ตอนนี้นะครับ อันดับผมอยู่ที่ เก้าร้อย กว่านะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่า สิบห้า วันเนี่ย ไม่น่าจะตกนะครับ อันดับ แปดพัน น่าจะอยู่รอดนะครับ สำหรับซีซั่นนี้ ก็หลายคนถามมานะครับ ทำยังไงถึงไม่ให้ตกนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ ห้ามต่ำกว่าอันดับ แปดพัน นั่นเองนะครับเพื่อนๆ และอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆชอบถามบ่อยนะครับ แต้มสีทองนะครับ หาจากไหน ก็หาจากรางวัลแรงค์นี่เลยนะครับ เอฟ ซี Champion นะครับ เราจะได้ สิบหก แต้มนะครับ และรอบนี้เนี่ยจะมีรางวัลใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ประวัติล่าสุดนะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็เราเพิ่งชนะ หนึ่งร้อยสี่ สองเกมติดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูแท็กติกสำหรับแพทนี้นะครับเพื่อนก็ต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะครับ สิ่งแรกที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือระยะส่งบอลนั่นเอง จากซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราส่งบอลแค่หนึ่งนะครับ ก็คือเน้นต่อบอลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ด้วยแพทนี้นะครับ มีการปรับ เอ ไอ นักเตะให้ Killer Pass มากขึ้นนะครับเพื่อนๆ นักเตะจะจ่ายแทงช่องมากขึ้นนะครับ โอกาสที่จะจ่ายพลาดก็มีบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มนะครับ เพิ่มมิติใหม่ของการส่งบอลนะครับ จากที่เราต่อบอลสั้น ก็เพิ่มมิติการส่งบอลยาวมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้า Killer Pass บอลยาวได้นะครับ โอกาสหลุดไปยิงเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของแนวคิดการเล่นนะครับ และก็การคุมตำแหน่งสำหรับเกมบุกก็ยังคงปรับเหมือนเดิมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ปรับเพิ่มมานะครับ นั่นก็คือแนวโน้มการส่งบอลนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะส่งบอลยาวขึ้นนะครับ จากปกติเนี่ยปรับแค่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปรับสองนะครับ ส่วนแนวโน้มการเปิดบอลเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับเพื่อนๆ เปิดหนึ่งไว้ได้นะครับ บางจังหวะจะได้มีการจ่ายบอลสั้นบ้าง สลับกับบางจังหวะที่จ่ายบอลยาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูในเกมแล้วก็จะเห็นนะครับ ทีมผมไม่ได้เปิดบอลอย่างเดียวนะครับ เป็นบางจังหวะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากสำหรับแพทนี้นะครับ ก็คือแนวโน้มการยิงนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แพทก่อนเนี่ยเราปรับแค่สองก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าจะมีการยิงหน้ากรอบนะครับ แต่ว่าแพทนี้เนี่ยการยิงหน้ากรอบจะน้อยลงนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆปรับสอง มันจะส่งบอลนะครับ ส่งบอลจนเสียนะครับเพื่อนๆ และก็ไม่ได้ยิงนะครับ ฉะนั้นผม fix เลยนะครับสำหรับแผ่นนี้ให้ปรับสามได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างต้นคลิปนะครับเพื่อนๆ ลูกนั้นที่โยนครับยิงนะครับ มีผลจากการปรับแนวโน้มการยิงสามนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าปรับสองเนี่ยรับรองว่าไม่ยิงแน่นอนนะครับ มันจะจ่ายแทงทะลุช่องนะครับ จนกว่าจะหลุดเดี่ยวนะครับ ถึงจะยิง ก็แนะนำเลยนะครับ ตรงนี้สามเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการตั้งรับเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่ากดดันสามรอบนี้ทำได้ดีนะครับ ถ้าเราปรับสามเนี่ยมันจะ pressing ค่อนข้างสูงนะครับ และโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะจ่ายบอลเสียเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ก็ผมมองว่าดีนะครับ กดดันสามรอบนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแท็กติก patch ใหม่นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยระยะส่งบอลถ้านักเตะเพื่อนๆคลาสไม่ถึงนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นตัวที่เก่งมากเนี่ยลดลงหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าถ้าสองเนี่ยมันจะส่งบอลมั่วเกินไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้านักเตะของเพื่อนๆ top top นะครับ ก็ปรับสองได้เหมือนกัน แล้วแต่สถานการณ์นะครับสำหรับแผนนี้เนี่ยแผนที่ผมแนะนำแนะนำแผนที่มีปีกนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่น สี่ สอง สี่ นะครับ สี่ สาม สาม Attack สี่ สาม สาม Holding นะครับ แผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับแผนนี้อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับ ผมเจอ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับ ก็ชนะได้ไม่ยากนะครับ แผนนี้ เพราะว่าแผนนี้เนี่ยจะเน้นต่อบอลหน้ากรอบนะครับ ซึ่งการต่อบอลของแผนนี้เนี่ยทำได้ยากนะครับเพื่อนๆ นักเตะต่อให้ดียังไงก็จ่ายพลาดนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ